สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้พาแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง FC ทุกท่านตามตัวเลขแนวทางน้องเส้นหมี่ครับ10ล่าง รูปแบบแนวทางวันนี้เสียงมารูปแบบใดครับพี่น้อง FC ทุกท่านล่างงวดนี้วันที่ 17 มกราคม 2567 รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ หลายคู่หลายคนรอคอยครับพี่น้อง FC ทุกท่านว่าสูตรเพิ่นเสียมารูปแบบใด ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้อง FC ทุกท่านอย่าลืมเด้อฝากน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงาน ไปพี่น้อง ตามทีมงานเข้าไปครับ คุยกับน้องเส้นหมี่ พี่น้อง FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องน้ำครับพี่น้องถึงเวลาอันสมควรเนาะ หลายคนหลายคนถ่า มาแล้วมาแล้วพี่น้อง FC งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วว่าเขา บ่ได้ตัวบอกไว้ก่อน
เข้ากับเข้าพี่น้อง FC เข้ากับว่าเข้าบ่เข้ากับว่าบ่เข้าทางตอนนั้น
งวดที่แล้วหลักสิบล่างนะมันหลุดมันบ่ผ่าน
พี่น้อง FC เออ
ตามปกติที่เอาให้เบิงหลักสิบล่างของเฮามันจะมีทั้งหมดอยู่4ตัว
เออ
งวดที่แล้วมันเป็น1258
เออเออ
งวดที่แล้วหลักสิบล่าง แต่เฮาดันไปจับแค่5กับ1
5 กับ 1
มันมาดันมา8มันบ่ถูกมันบ่ผ่าน งวดนี้
แล้วบ่ถึงโตเนาะ
แม่นงวดนี้หลักสิบล่างก็สิเอาให้เบิ่งเป็น4ตัวนั่นเลย งวดที่แล้วนี่มันได้1258
เออ
แต่ว่ามันไปออกอยู่ที่เลข8แต่ตัวที่เขาให้เด่นเขาผันให้เด่นเป็นที่5กับ1 ไปจับคู่น่ะมันเลยบ่ผ่านมันเลยผ่านแต่หลักหน่วย
เออ เออเออ
หลักหน่วยเนี่ยผ่านอยู่ หลักหน่วยผ่านไปที่เลข9
เขาก็ถามมาหลักหน่วยหลายๆพี่น้อง FC เมื่อวานนี่ก็โทรมา
แต่ทีนี้งวดนี้ก็เลยเอาให้เมือง
เออ
หลักสิบล่างของเขา4ตัวมีอยู่ที่1269
1269
มี1269เป็นหลักสิบล่าง เป็นหลักสิบเด้บ่แม่นเลขวิ่งเด้บ่ได้ให้วิ่งบ่ได้แนะนำให้วิ่ง
เออเออ
แต่ว่าให้เป็นไว้เป็นหลักสิบ บางคนบอกว่าป้าให้วิ่งหลายแท้วิ่งจังได๋ก็ยังว่าหลักสิบหลักหน่วยมันบ่แม่นเลขวิ่ง
อืม <laughs>
อันนี้เขาจับคู่ให้
ให้ไปพิจาร ให้ไปพิจารณาหลักสิบ
แม่น มันเป็นหลักสิบแต่ว่าสำหรับที่เขาให้เด่นในงวดนี้นั่นก็คือ1กับ9เขาตัดแล้ว
เออเออ
มันมีทั้งหมด4ตัวก็คือ1 2 9 6แต่เขาตัดออกเหลือแค่2ตัวเขาก็ให้เด่นไปที่2ตัวคือเก้านั่นก็คือ1กับ9เด่นที่1รองที่9
เออ กอดข้อกันมาบ่ล่ะ
บ่รู้ <laughs> บ่รู้
<laughs>
บอกเลยว่าบ่รู้
เออว่า
การไปพิจารณาเมือง มัน
19
ก็บ่เคยกอดคอกันมาจากเทื่อแหม่
เออ
นั่นล่ะตั้งแต่จับ91เขาก็ยังบ่จับ
เออ
แต่ว่าในสูตรน่ะตัวจับมันมีอยู่91แต่ว่าเขาก็บ่ให้เป็นตัวเด่นคือเก่า
โอ้เป็นตัวร่อง
เพราะว่ามันบ่ค่อยจับคู่กันมันบ่ค่อยกอดคอกันมาคือมันจะมาแยกกัน
เออ
คือจังงวดบางหันเห็นบ่
แม่นแม่น
มันก็ยังมาแต่มันจังซี่นะก็คือมาแต่เลข8ของมัน
แยกกันมาเนาะ อืม
ถ้าท่านใดที่บ่มักหลักสิบล่างที่เขาให้เด่นนั่นก็คือเด่นที่1รองที่
อืม
9กับมึงเป็นสูตรเต็ม สูตรเต็มค่ะ สูตรเต็ม 10 ล่าง
นี่พี่น้อง
นั่นก็คือ 1269 1269 เป็นสูตร10ล่างสูตรเต็ม
เออ
แต่ถ้าให้เด่นเราให้ไปที่1กับ 9ถ้าท่านไหนที่ว่ามัก1กับ9ก็ให้พิจารณาตัวใหม่ค่ะ
เออ
นั่นก็คือตัวนี้
โอ
นั่นก็คือ1269กลับไปพิจารณาเมือง
้ โอ้ มีเลือกให้เอาง่ายๆป่ะให้เลือกหลายช่องทาง
แมนก็แล้วแต่เพราะว่าเป็นอย่างตีเพราะว่า งวดที่แล้วนะมันเข้าแต่ว่าที่เขาเอาให้เบิงเขาได้เอาให้เบิงอยู่ว่ามันมีทั้งหมด4ตัว
เออ
มันก็คือ1258 เขาผัดไปให้เด่นแม่นบ่เขาก็เลยให้เด่นแค่5กับ1เขาก็ย่ำแค่5กับ1เขาบ่ได้ไปย่ำสูตรเต็มผัดดันไปออกไปดันออกไปออกตัวบ่เด่น8มันบ่เด่นในงวดที่แล้วน่ะหลัก10มันไปเด่นอยู่ที่หลักหน่วย
เออ เออ อืม
เลข8น่ะงวดที่แล้วน่ะ แต่มันผัดมาอยู่หลัก10มันก็เลยจับคู่กันก็เลยบ่ผ่านแต่ว่าหลักหน่วยนี่ผ่าน
อืม เออ เขาคือถามหาหลักหน่วย
อันนี้ หลักหน่วยงวดที่แล้ว
มา นี่มาแล้วพี่น้อง
หลักหน่วยงวดที่แล้วได้01789
เออ
01789ก็เป็น หลักหน่วย
เออเออ
เป็นหลักหน่วยล่างก็ผ่านไปที่เลข9
เออแม่น
เทียหลัก10นะ หลัก 10กระดันไว้อยู่หลักหน่วยค่ะมันก็เลยจับคู่กันว่าถูก
ชิปไปยก อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าในงวดนี้ หลักหน่วยล่าง
นี่มาแล้วพี่น้อง
อันนี้หลักหน่วยล่างได้ที่01238
ศูนย์
01238
เออ
เป็นหลักหน่วยล่าง
01238ได้พี่น้องเด้อเป็นหลักหน่วยล่างนี่
หลักหน่วยล่าง
แหละครับพี่น้อง
กลับไปพิจารณากันเมือง
ที่พี่น้องถามหาเนาะ
ลองไปพิจารณากันเมือง
ฝากไว้เป็นแนวทาง
แมน อันนี้ตัวเด่น เด่นหลักสิบล่างก็คือ1กับ9
เออ
ตัวเต็มมันก็คือ1269
เออ
อันนี้เป็นหลักสิบล่างสูตรเต็ม
เออ
ถ้าบ่มักตัวที่เขาให้เด่น
เออ
ก็ไปเบิ่งสูตรเต็ม
เออ
ก็ไปเลือกเอาว่าเป็นหยังก็ลองเทียบบางท่านก็อาจสิมีสูตรหลักสิบล่างอยู่ก็ลองเอามาเทียบกันเบิ่งว่าตัวใดชนกันก็อาจสิเป็นตัวเด่นแต่บางเทื่อชนกันก็อาจสิบ่เป็นตัวเด่น
เออ เออ เออ
คือจังงวดบางหันเลข8บ่ชนกับสูตรได้ แต่ออก
เออ เลยแปลว่าส้นก็สุดได้แต่ว่าเป็น
แมนนะออก
กลายเป็นออก
แมนค่ะ สำหรับงวดนี้ค่ะจับคู่ล่างของเขา
มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้อง
ตามตัวเด่นนั่นก็คือ ตัวเด่นเขาให้ไปที่เด่นที่1รองที่9 เป็นหลักสิบล่างจับคู่กันมันก็สิได้อยู่ที่10
เออ
11 13 12 18 9ก็จะเป็น90
เออ
91 92 93แล้วก็ 98ตัวเด่นเน้นๆถ้าบางท่านอาจสิบอกว่ามันหลายตัว
เออ เออ
ก็ตั้ง10คู่แต่10คู่แบบไม่ต้องกลับ
เออ
อาจจะบอกว่ามันหลายเขาก็เฮ็ดเป็นสูตรโนบน้อยให้ตัดให้เหลือตัวเด่นตัดแต้มตัดอย่างออกแล้วเรียบร้อย
เออ
เหลือ18 90และก็ 93 18 90และก็93
นี่แขนเป็นแขน แขนเป็นแขนพี่น้องนี่ละ
อันนี้เป็น
ล่าง
ล่างเฉพาะล่างเป็นตัวเด่น
เฉพาะล่างพี่น้องตัวนี้ชุดนี้พี่น้องเพิ่นว่าบ่ต้องกลับว่าซั่นพี่น้อง
แมน แบบบ่ต้องกลับ
เรามั่นใจครับปานนั้นเด้อพี่น้อง FC บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้องสิแตกก็คือแตก
เขา มั่นใจอยู่แต่ถ้าท่านใดที่บ่มั่นใจก็กลับไว้ก็บ่ได้ว่าบ่ได้เป็นหยังก็ลองมาพิจารณาบางท่านอาจสิบอกว่าหลาย บางท่านอาจสิบอกว่าอยากได้เลขวิ่ง ก็สมมติว่าวิ่งก็คือจังเฮาซื้อเลขอันนั้นนั่นแหละก็ซ้ำเฮาซื้อเบิดเป็น10พุ่นเด้
แม่น
มันก็ถือว่าเอา
แม่น
มันก็10คือเก่า
เพราะว่าวิ่งมันก็หลายโตเนาะเพราะว่า
แม่น บัดนี้ถ้าท่านใดที่บ่มักหลัก10บ่มักที่เฮาให้ตามนี้
อา
ก็ไปพิจารณาหลัก10ของเฮาใหม่
เออ
แต่ว่าหลักหน่วยนี่ว่าแม่นแล้ว
ว่ามันแม่นแล้ว
แม่นเพราะว่าหลักหน่วยสูตรนี้ก็เดินดี
เดินดี
ถือว่าเดินดี
อืม
เพราะว่ามันก็ตั้งแต่งวดบางหันหลัก10หลัก10หลุดแต่ว่าหลักหน่วยก็บ่หลุด หลักหน่วยก็ทันละหลุดจากเทื่อ
หลัก เขาเจ้า ถามหาหลักหน่วยพี่น้อง FC
ก็ไปพิจารณาเมืองถ้าบ่มักหลัก10ถ้าบ่มัก1กับ 9ก็ไปพิจารณา2กับ
อืม เออสิจับคู่
6แล้วก็ลองไปจับใส่กับหลักหน่วยเมือง
อืม
อันนี้ก็ลองไปพิจารณาเมืองเพื่อว่าบางท่านอาจจะอู้บ่ได้ชอบเลข1เนาะ
เออ
เลข9ดังหลายบ่มัก
เออ
ก็ไปกลับเป็น6
เออแม่น
อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งอ่ะลืมย้ำลืมย้ำ ลืมย้ำ
นี่พี่น้อง
ระวัง6ระวัง9กลับหัวเป็น 6ให้ระวังเด้
เออ คือว่าเน้น90ก็ระวังกลับ60ไปนำแน่
แมน ระวังเป็น60ระวังเป็น
เออ
63อันนี้ก็ระวังกลับไว้ระวังกลับหัว
สำหรับผู้ใดซื้อเก้าก็กลับหัวไปนำแน่ตัวเพิ่นเน้นเนาะ
แมน เพราะว่ากลับหัวมันก็บ่ดับบ่ติดดับ
บ่ดับเป็นบ่
กลับหัวเป็น60ก็บ่ดับ กลับหัวเป็น93
อ๋อ
63ก็บ่ดับ
อ๋อ
ให้ระวังให้ระวังเด้เนี่ย
เออ
ให้ระวังไว้
เอาพี่น้อง FC อีหลาฝากไว้เป็นแนวทางนี่ครับมาแล้ว
นี่ฝากไว้
ชุดแคปหน้าจอครับพี่น้อง ตัวเน้นครับพี่น้องสำหรับจับคู่ล่างจะมี1011หลักหนึ่งนะพี่น้อง1011 12 13 18ตัวเน้นครับพี่น้อง ส่วนหลักเก้าสิบมี90 91 92 93 98แต่ว่าเน้นอยู่ที่90และ93แต่ว่าระวังนะพี่น้องคือเพิ่นคือน้องสินี่เพิ่นบอกให้ฟังกลับหัวไว้นำแน่ บางเทื่อมันเก้าเป็น6 6เป็นเก้าเนาะ
แม่น
เอาหาโชคหามานครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ก็ให้ระวังไว้ ก็คือบอกย้ำไปให้เราว่าถ้าบ่มักหลักสิบเพราะว่างวดที่แล้วนี่หลักสิบเราบ่ได้ย้ำเป็นสูตรเต็ม
อา
สูตรเต็มนะมันบ่เด่นเด้ที่อยู่ที่เลข8งวดที่แล้ว
อา
มันได้1 2 5 8มันผัดไปเด่นอยู่เลข5กับเลข 1ที่เด่นเด่น
อา อา
เด่นกับสร้างเด่นบ่ออกคือเก่าไปออกตัวที่บ่เด่นนั่นก็คือเลข8บ่ชนกับสูตรได้เลยเฮ็ดสูตรออกมา
เออ อืม
แต่ว่างวดนี้เขาก็ตัดเด่นให้มันก็เหลืออยู่1กับ9
เออ
แต่ถ้าไม่ชอบ1กับ9เป็นหลัก10ก็ให้ไปดู2กับ 6กลับไปเป็นหลัก10
เออ ชัดเจนพี่น้อง
ส่วนหลักหน่วยก็0 1 2 3แล้วก็8ก็ไปจับคู่กันเมืองไปเขียนไปจับคู่กันเมืองว่าที่เป็นตัวที่ชื่นชอบที่อยู่ในใจบ่
เออ อ๋อ นะพี่น้อง FC ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง FC ผมกับน้องสินมี สิเดลาไปก่อนครับอีนางก็อีหลา
อะ อะหยัง
ผมกับอีหลาน้องสินมีสิเดลาไปก่อนครับพี่น้องโชคดีไม่ใช่รวยยกช่องครับพี่น้องว่าวันที่7 มกราคม 2567พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีมากครับ